เมื่อย้อนไปในปีเฉียนหลงที่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ในเวลานั้นฮองเฮาพระองค์ใหม่จากสกุลน่าลา ยังมีตำแหน่งเป็นเพียงเสียนกุ้ยเฟย ส่วนหลิงกุ้ยเฟยในเวลาเดียวกัน เป็นแค่กุ้ยเหริน เวลาผ่านไป สิบสี่ ปี ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสี่ จากกุ้ยเหรินกลับได้เลื่อนขั้นเป็นถึงกุ้ยเฟย เมื่อเทียบกับฮองเฮาแล้ว ถือเป็นการเลื่อนตำแหน่งที่ใช้เวลาไม่นาน เพราะเพียงสามปี หลิงกุ้ยเหรินก็ได้เลื่อนเป็นหลิงเฟย ส่วนฮองเฮานั้นถวายตัวเข้ามาเป็นสิบปี ตั้งแต่พระเจ้าเฉียนหลงยังเป็นเพียงองค์ชายหงลี่ เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ฮองเฮากลับได้เป็นเพียงแค่เสียนเฟย และต้องใช้เวลาอีกกว่าสิบปี จึงได้เป็นเสียนกุ้ยเฟย ความกดดันในพระทัยของฮองเฮายิ่งเพิ่มมากขึ้น เมื่อในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ พระมเหสีหลิงกุ้ยเฟย ก็ประสูติพระโอรสอีกองค์ให้กับจักรพรรดิเฉียนหลง คือองค์ชาย สิบห้า หยงเยียน และในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบเจ็ด ประสูติองค์ชาย สิบหก ในปีเฉียนหลงที่ สามสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ฤดูหนาวผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแทนที่ ปกติในช่วงฤดูใบไม้ผลิ จักรพรรดิเฉียนหลง มักเสด็จประพาสที่ต่างๆ โดยมีพระมารดา เชื้อพระวงศ์ และเหล่าข้าราชบริพารตามเสด็จด้วย ในปีนี้พระองค์เสด็จประพาสทางใต้แถบลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง เป็นการเสด็จประพาสทางใต้ครั้งที่สี่แห่งรัชสมัย ขบวนตามเสด็จในครั้งนั้น มีทั้งเจ้านายฝ่ายหน้าและฝ่ายใน ขันที นางข้าหลวง รวมถึงพระพันปี ฮองเฮา หลิงกุ้ยเฟย และหลงผิน จักรพรรดิเฉียนหลง เสด็จทางน้ำผ่านคลองต้าหยุนเหอ จากปักกิ่งมาจนถึงหางโจว นับตั้งแต่เดือนอ้าย จนถึงวันที่ สิบแปด เดือนยี่ บันทึกการเดินทางไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ มีการจัดงานเฉลิมฉลองวันประสูติของฮองเฮาอย่างใหญ่โต จนกระทั่งตอนเช้าของวันที่ สิบแปด เดือนยี่ ขณะพระองค์เสด็จประทับอยู่ริมทะเลสาบซีหู บริเวณจุดชมทิวทัศน์เจียวซือหมิงฉิน ก็เกิดความผิดปกติขึ้น เมื่อพระนามฮองเฮาหายไปจากการจดบันทึก บันทึกครั้งสุดท้ายที่เขียนถึงพระนางคือในตอนเช้า แต่ในตอนเที่ยง ชื่อของฮองเฮาก็ถูกขีดฆ่า ในตอนเย็น รายชื่อนางในที่ร่วมเสวยพระกยาหาร มีเพียงหลิงกุ้ยเฟย ชิงเฟย และหลงผิน แต่ไม่ปรากฏชื่อของฮองเฮา ซึ่งปกติจะเสด็จมาร่วมเสวยทุกครั้ง หลังจากวันนั้น ก็ไม่มีชื่อของฮองเฮาแซ่อูลานาลา ปรากฏในบันทึกการเสด็จประพาสของจักรพรรดิเฉียนหลงอีก แต่มีบันทึกว่าพระนางถูกส่งกลับไปยังกรุงปักกิ่ง ในปีเฉียนหลงที่สามสิบ วันที่สิบแปด เดือนสอง จากนั้นก็ถูกยึดตราประจำพระองค์ ยกเลิกห้องเครื่องส่วนพระองค์ และลดจำนวนนางกำนัลจากสิบสองคน เหลือเพียงสองคน ถูกปลดจากการทำหน้าที่ดูแลวังหลัง แต่ไม่ได้ถูกถอดจากตำแหน่งฮองเฮา สาเหตุที่ทำให้จักรพรรดิเฉียนหลงทรงกริ้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้ ฮองเฮาได้กระทำการบางอย่างที่ไม่เหมาะสม โดยตัดปอยพระเกศาของพระนางออก การตัดปอยพระเกศาของฮองเฮา ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมาก การตัดผมในวังของจีนมีสองอย่าง คือการตัดแต่งผมธรรมดา กับการตัดผมในงานพระศพ ตามธรรมเนียมชาวแมนจู เมื่อผู้ใหญ่ในตระกูลเสียชีวิตลง ลูกหลานก็จะตัดปอยผมข้างใบหู นำไปฝังพร้อมกับศพของผู้เสียชีวิต เป็นสัญลักษณ์ว่าได้ร่วมเดินทางไปยังปรโลก ซึ่งปกติการที่ฮองเฮาจะตัดพระเกศา เพื่อร่วมฝังลงไปในหลุมพระศพนั้น จะทำก็ต่อเมื่อฮ่องเต้ หรือฮองไทเฮาสวรรคต จักรพรรดิเฉียนหลง ถือว่าการกระทำของฮองเฮา เป็นการสาปแช่งพระนางฉงชิ่งฮองไทเฮา พระมารดาของพระองค์ จึงทรงให้เหตุผลของการปลด ว่าฮองเฮาคลุ้มคลั่ง เสียพระสติ ตัดปอยพระเกศา แสดงถึงความไร้มารยาท อกตัญญูต่อฮองไทเฮา เป็นการดูถูกพระองค์อย่างร้ายแรง สมควรแก่การถูกปลด จากนั้นมา พระนางจึงถูกเรียกว่าจี้ฮองเฮา หมายถึงจักรพรรดินีผู้ถูกปลด ราชสำนักแมนจู ใช้คำว่าจี้เพื่อแทนการปลด หรือการหย่าร้างของเหล่าเชื้อพระวงศ์ การที่ฮองเฮาตัดพระเกศาประชดจักรพรรดิเฉียนหลง อาจเกิดจากความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียทั้งพระโอรสและพระธิดา ความริษยาและน้อยเนื้อต่ำใจ ที่จักรพรรดิเฉียนหลง โปรดปรานพระมเหสีมากเกินไป จนหลงลืมพระนาง ทำให้รู้สึกอ้างว้าง กระทั่งเกิดอาการคุ้มดีคุ้มร้าย ในช่วงเวลาที่เสด็จประพาสในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนยี่ ไม่มีการแต่งตั้งพระมเหสี กระทั่งเดือนสี่ พระองค์เสด็จกลับกรุงปักกิ่ง ก็ไม่มีการแต่งตั้งพระมเหสี แต่หลังจากนั้นในเดือนหก ก็มีการแต่งตั้งหลิงกุ้ยเฟย เป็นหลิงหวงกุ้ยเฟย ทำหน้าที่ดูแลวังหลังฝ่ายใน ทั้งๆที่ฮองเฮายังทรงดำรงพระชนชีพ ในปีเฉียนหลงที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ฮองเฮาอุหลานาลา ก็เสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษา สี่สิบเก้า พรรษา พิธีพระศพถูกลดขั้นจากฮองเฮามาเป็นหวงกุ้ยเฟย ไม่มีการพระราชทานนามเพื่อเป็นเกียรติหลังจากสวรรคต ตามธรรมเนียมที่ฮองเฮาจะต้องได้รับ ไม่มีการทำบุญบำเพ็ญกุศลให้ตามกำหนด ไม่โปรดให้มีการนำป้ายวิญญาณไปตั้งในหอบวงสรวงของหลวง และไม่มีบันทึกถึงสถานที่ฝังพระศพของพระนาง เพราะจักรพรรดิเฉียนหลงทรงเคยตรัสไว้ว่า พระนางกระทำความผิดจริง ลงพระศพภายหลัง ถูกพบว่าฝังอยู่ในสุสานของพระสนมฉุนหุ้ยหวงกุ้ยเฟย ส่วนองค์ชายสิบสองหยงจี พระโอรสของพระนาง จักรพรรดิเฉียนหลง ก็ไม่ได้พระราชทานยศใดๆให้ กระทั่งสิ้นพระชนในวัย ยี่สิบห้า พรรษา ไม่มีการสถาปนาย้อนหลังให้แต่อย่างใด ฮ่องเต้รัชกาลต่อมา จึงแต่งตั้งให้เป็นเป้ยเล่อ หลังฮองเฮาสวรรคต จักรพรรดิเฉียนหลง ก็ไม่แต่งตั้งสตรีคนใดให้เป็นฮองเฮาอีก ตลอดจนสิ้นรัชสมัยของพระองค์ หลิงหวงกุ้ยเฟย จึงมีสถานะเสมือนฮองเฮา ทำหน้าที่ปกครองวังหลัง ในปีเฉียนหลงที่ สี่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หลิงหวงกุ้ยเฟยก็สิ้นพระชน ขณะพระชนษา สี่สิบเก้า ปี หลังสิ้นพระชนหนึ่งเดือน จักรพรรดิเฉียนหลง ก็เติมพระนามให้เป็นพระอัครมเหสีหลิงอี้หวงกุ้ยเฟย ปีเฉียนหลงที่ หกสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จักรพรรดิเฉียนหลง ทรงแต่งตั้งให้องค์ชาย สิบห้า หยงเยียน เป็นรัชทายาท และประกาศสละราชสมบัติ ทรงสถาปนาย้อนหลังให้หลิงอี้หวงกุ้ยเฟย พระมารดาขององค์ชายหยงเยียน เป็นเซี่ยวอี้ฉุนฮองเฮา ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก องค์ชายหยงเยียน ขึ้นครองราชย์ต่อจากจักรพรรดิเฉียนหลง ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าเจียชิ่ง